สวัสดีครับ ผมนายพัชรพล ลีวานิชกุล รหัส สี่สี่ห้าสาม
ผมนายรัชตะ ลิ้มทองคำ รหัส สี่สี่หกสี่ ครับ
วันนี้พวกผมจะมานำเสนอวงจรที่มีชื่อว่า
ว่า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 
วงจรเปลี่ยนเสียงพูดให้เป็นเสียงหุ่นยนต์
เปลี่ยนเสียงพูดให้เป็นเสียงหุ่น
เย้ วงจรของเราครับ เป็นวงจรที่ทำหน้าที่แปลงเสียงพูดให้เป็นเสียงอื่นๆได้ หรือที่เรียกว่า
วงจรแปลงเสียงนั่นเอง หลายคนจะคงจะสงสัยว่าวงจรนี้มีไว้ใช้ทำอะไร มีประโยชน์หรือไม่ เรามาลองรับชมกันดูครับ
ผ่านนี้แล้วจะมาสันนิษฐานอะไรอีกล่ะเนี่ย
น่านะ ทุกท่านครับเชิญนั่งลงก่อนนะครับ จากนี้ไปผมจะเผยสาเหตุที่แท้จริงของการตายของทนายความทาจิบานะและคุมาดะทัตสึยะให้ฟัง
เอ๊ะ ความจริงเหรอ คุณรู้แล้วเหรอครับเนี่ย
จะบอกว่าข้อสรุปของเราเน่ะมันผิดงั้นเหรอครับ
ใช่ครับ คุมาดะทัตสึยะเองก็โดนฆาตกรรมเช่นกันครับโดยคนร้ายคนเดียวกันกับที่ฆาตกรรมทนายความทาจิบานะ และคนร้ายที่ว่าก็จะอยู่ที่นี่อีกด้วยครับเอ๊ะ
อ๋อ
หมายความว่ายังไงกันเนี่ย
เรื่องนั้นน่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเองล่ะครับ
หลักการทำงานของวงจรครับ ไมโครโฟนเป็นตัวเปลี่ยนสัญญาณเสียงให้เป็นสัญญาณไฟฟ้า โดยมี ไอ ซี ตัวแรกครับทำหน้าที่ขยายสัญญาณ และส่งต่อไปให้ ไอ ซี ตัวที่สองตัดต่อสัญญาณ ตามความถี่ที่ได้รับครับ
โดยสามารถปรับค่าสัญญาณได้ด้วย โพเทนเชียลมิเตอร์ หลังจากนั้นจะส่งกลับมาที่ ไอ ซี ตัวแรก เพื่อขยายสัญญาณ และส่งต่อให้ทรานซิสเตอร์ขยายสัญญาณอีกที ก่อนที่จะส่งออกทางลำโพง
<laughs>